เล่นน้ำก็ได้ <laughs> เอาแม่ลงกี่ตมกันนะ <laughs> ตายมา มาเลยมา ลงไปยัง
ไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ มันสั่นบอน้องออม ถือดีๆ สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเรานะคะ ช่อง โอ้มือติดกล่อง มือบังกล่องน้องออม ช่องพังปีใหม่นะคะ วันนี้นะคะ เรามาจ่ายตลาดกับน้องอ้อมนะคะ สุดยอดมากเลย <laughs> สู้ชีวิตมากนะคะ รีบขี่สกูตเตอร์มากค่ะ เพราะว่า พ่อใหญ่เสม เอารถโยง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 มันมันมันอ้อมมันงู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  <laughs> พ่อเสมเอารถไปตัดไม้นะคะ ให้สาวปีกับแม่ต่ายนะคะแม่ตุ้มกับน้องออมก็เลยได้ขี่สกูตเตอร์มากค่ะ <laughs> เท่มากเลยนะ <laughs> ตอนนี้กลับแล้วนะคะ กลับแล้ว กำลังเดินทางกลับนะคะ โอ้มือเมบังหนากล่องมา ซิ่งมากนะคะ กินเอ่อขับรถชมวิว <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ชมวิวนะคะ ชมวิว โอ้คันไหนมากกันนะเขาแซงเข้าคันไหนมากเขาแซงมาเขาก็แรงอยู่รถเท่าแหม่เอาจับไปดีเด้อสิบิดแล้วตกรถได้บ่เก็บเด้อแหม่ <laughs> บ่เก็บเด้อบ่เก็บเด้อ ตกรถบ่จอดดอกเด้ ไม่อาจลาดเด้ สู้ชีวิตมากนะ โอ้อยากให้เบิ่งข้างหน้าเด้ เอ้ยติ่งขนาดวะ <laughs> ขับรถ <laughs> สุดยอดสุดยอดค่ะ มาเด้อค่ะแม่แม่ท่านใดอยากมาสิ่งนี่สิก็มาเด้อ อันคันนี้ยังสิ่งกว่าอันขี่ซาเล้งอีกเด้บรรยากาศนี่สุดยอด มากนะคะ อินอินกับบรรยากาศ เออนึกว่าตรถจะมาถึงตลาดนะคะ นึกว่ารถจะมาไม่ถึงตลาดนะคะ กลัวแบตหมดนะคะ แต่ว่าเราก็ชาร์จแบตไว้อยู่นะคะ แต่ว่าน้องเป้เพิ่นว่าน้องเป้เพิ่นว่าเพิ่นขี่เล่นว่าซั่นว่า แม่ถามว่าหลานรถเป็นตาฮอดตลาดบ่ ฮอดอยู่เพิ่นว่า ชาร์จไว้นะชาร์จไว้แล้วก็มา ออกกำลังกายด้วยกันจ้า เสียงลมแรงกว่าค่ะนี่ขี่รถแห้งเด้ลมก็เลยแห้ง <laughs> ใกล้จะถึงบ้านแล้ว โอ้ยแม่ง แมลงแมลงแมลงนะคะ ว้า รถเราก็มาถึงบ้านคือกันละวะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่แน่วิเราเจอใครอ่ะ เราเจอใครอ่ะพี่น้องเราเจอใครอ่ะ เห็นไหม โอ้ เห็นปะเนาะ พี่ดาวเรือง กับพ่อทองไปออกกำลังกายนะคะไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้ว นู่น เห็นแต่ตูดไวๆอยู่คุณ <laughs> อู้กอดแน่นๆนะน้องนะ
บ่มีผู้กอด
โอ้ยมันมีมือกอด <laughs> มือตื้อของเต
ของหลาย
ของเยอะใช่ไหม เมามาหมดเลยใช่ไหม รถคันเล็กๆนะคะแต่มีใจมากนะคะ เมามาหมดเลยบัสซานโอ้โอ้เบาๆลูกพี่ <laughs> รถนั่งมาแบบเงียบๆ <laughs> ถึงบ้านพี่บัวแล้ว เดี๋ยวก็ถึงบ้าน แล้วเราจะพาสาวปีไปเที่ยวกันนะจ๊ะ เอาพี่ปีขึ้นรถได้ขึ้นสิดีเนาะ โอ้ย
รถพัง
รถฟัง
เอาใส่ซาเล้ง
ซาเล้งยุบ
ขึ้นได้สองขา
โอ้แม่งหลายขนาด เงิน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 
โอ้ย
หลบหน่อยโอ้กระตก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 หลบแม่ ลักกี้รถมันมีเบรกไอ้เด้เบรกไม่อยู่
โอ้ย
<laughs> แล้วก็ลง ถึงบ้านแล้ว
กลับมาจากตลาดแล้วนะครับนี่โอ้มาไงมือนี่มาไง มาไงไปแต่ใดปาไปตาพาลูกสาวไปได้บ่มื้อนี่
บ่รู้คือกันค่ะรอเบิงเฮาเฮา
พูดนะ เฮ้ย
เฮาปี
เฮาจะได้ย่าง
เนี่ย
อุ้ย เฮาก็ค่อยเห็นตัว
เฮา เออ
โอ้ยบ่เห็นหน้าแม่
ขาจังเลยเดี๋ยวบัดนี้
เฮ้ย
ขี่ข้าวเดียวหนึ่งขาจัง เพ่เพ่เพ่เฮา
มาแล้ว พาลูกสาวออกกำลังกายนะครับผม
เฮา
โอ้ยมาไงบ่เห็นหัว
เฮา เฮา
ค่อยตัวเฮาจะได้สร้างย่างก็ค่อยตัว
ค่อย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 
หัดทั้งหัดหัดทั้งแม่หัดทั้ง ลูกสาวเด้อบัดนี้ เออ นั่นตก
ตัง
พาแม่ออกกำลังกาย แม่พาออกกำลังกาย พูดเห็นบ่มาไงก็ทำความสะอาดเก่งคือ
ค่อยค่อยค่อยเฮ้
น้องแม่บ่ <laughs> สายจวดสายจวด คนใหม่คนใหม่คนใหม่ครับนี่ ลูกสาวพาแม่ไปคือกันกับพ่อน้อมมาละ
ค่อยค่อย ค่อย
บ่แม่นแม่พาลูกสาวไปเด้ ลูกสาวพาแม่ไป
ค่อย
ค่อยก็ค่อย เออค่อยยังยางจวดปันจรวดเถอะ ไปเร็วไปเร็ว เอาเอานมนี่ เฮ้ย เอ้ยขากเลยมีก็เอาล้นมือนี่แม่เก็บเอาให้หมด ถอย มึงเด้อบาด โว้ยไปตั้งไหนบัดนี้โว้ยปอดเสบียง
พี่พาแม่กลับบ้านแล้ว
สิพาแม่กลับบ้าน
เออ
โอ้ยพระท่านไปหอดใส่เลยมามา
อยากกลับบ้านเหรอ
เฮ้เฮ้มาเลยมา มาเลยมาดูมา
บอก
มาเฮ้
พี่ว่าสิกลับบ้าน
พี่ว่าจะกลับบ้าน
เออ
โอ้มาย่านแม่เมื่อย
ปวดดากว่ะ
<laughs>
โอ้แม่นเรื่องเด่นๆเด้อนี่ขี้สร้างนี่
เอากระสร้างน้อยเนาะ
โอ้
สร้างพระท่านใหญ่คือแม่ตาย
ค่อยค่อยค่อยลูกค่อย
ค่อยก็กดเขาเอาขาไว้หนึ่งตัวเน็กข้อไว้ค่อยเออ
พี่ค่อย หูจะเข้ามาค่อยบ่พี่
<laughs> เอาเฮ้ามึงเฮ้ามึงบ่นี่
เอานี่
ใส่เฮ้าจักได เฮ้า
เอาเอาเอา
ใส่เฮ้าลูกสาวก็ไปยุดเออเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัว ตัว <laughs> รัดเข็มกัดเลยบ่นี่ <laughs> เฮ็ดประกันแล้วบ่
โอ้ยออกโถแต่ละเที่ยวแหม
บอกแม่แม่ซี่มามามาลองเด้อผู้ใดมาหาสาวปีนี่ต้องมาลอง
ดากมากเลยนะ เห็น
<laughs> อย่าป้าแม่ลงน้ำเด้อนะ
เห็น เห็น
อย่าป้าแม่เล่นน้ำก็ได้
เห็น
<laughs> เอาแม่ลงกี่ตมกันนะ
เห็นมันลง
<laughs> ถอยมามาเลยมาลงไปยัง <laughs> ถอยถอยมันลงมันมา
ยังวะ
<laughs> เจ้าแม่ลงกี่ตมเลย <laughs> มาถอย ถอยมาเกียร์ถอยก็ถอยมาว่ะบอกลูกสาวถอยมาว่ะถอยจะได้กระดิกขาก็ไปตัวถอย <laughs> บอกถอยซื้อหน่อยแม่ถอย
ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนกัน
เออถอย
เขียน
เออ
เออว้ายไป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 
โอ้ย <laughs> โอ้ยกลับบ้านแล้วบัดนี้ก้อย
ถอย
ถอยโอ้ย
เบรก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 
เบรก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 กินกาแฟก่อน
โอ้ยขอไปจะได้ไปบ้านเขาไป
เอาเฮ้ย
นิ่งนิ่งนิ่ง
มาเลยมา
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวคนนี้เต็มสิลงโอ้ยปวดขาลงแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างบ่ได้หอดไกลปวดขาแห้ง เออตาย นั่งช้างไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กนะคะเรื่องใหญ่มากนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยนั่งนะคะ <laughs> สิฟ้าแม่ล่องตมเนาะ <laughs> เอาว่าอยู่ <laughs> แต่ยังว่าลูกสาวบ่เสือแม่เนาะลูกสาวเสือตะพอ โอ้บ่ไหวบ่ไหวปื๊ดปวดขาเนี่ยโอ้มือแรงนอนปวดขาแท้ๆวะ
ขนาดนั่งข้างกันเดี๋ยวมือหลังสิป้าขี่แม่ตาย
ตาย
แม่ตายจะคอยอันไง
<laughs> เคยเคยขี่อยู่แม่ตายแต่ฝุ่นแล้วแต่ดนแล้ว แต่ตอนนี้ห่างหายไปนานแล้วไอ้ที่เป็นตั้งใดแห้งตาสูงเลยนั่น อันนั้นก็แห้งตะจวดคือกันได้นั่น โอ้แต่ก่อนนะคะเคยนั่งแม่ไต่อยู่นะคะขนาดพ่อเสมบ่ได้หัดให้ได้ ขึ้นนั่งไปอาดหลานเนาะพาลูกสาวเนาะแต่กี้เนาะไปเล่เนาะ ไปเล่ไปเที่ยวเนาะ
เดี๋ยวไปยังอ่ะมา
เออ สร้างใหญ่ก็สินึ่งกว่าสร้างน้อยอยู่ดอกค่ะสร้างน้อยบ่ฮู้อยู่
มา
เพราะว่าเขาบ่เขาบ่ได้ย่านแม่นะว่งใส่เกียร์ถอยไปน้ำพ่ออุ้ยใส่เกียร์ถอย เขาไม่ได้กลัวแม่นะคะเขาเขากลัวพ่อ แม่บ่เคยอันนี้เด้บ่เคยจับเคยบายเขาเนาะ <laughs> เห็นผู้บ่าวติ สิไปหาผู้บ่าว ปวดขาเด้ปีเอ้ย ตายตายตาย
ใส่เกือบบ่เอาเกือบ
เอามาเกิบมา หนูแรงนอนปวดขาได้แท้วะตัวเอาเอาตัวเอาเกิบให้ไปบ้านติ
แม่นเอาไว้มองมองรอแม่ตาย รอข้างเขา
โอ้แรกๆขี่มากก็คือส่งๆคือจะดอกขึ้นสร้างก็คือคือแน่อยู่ พ่อใหญ่เสียมได้ทายตอนขึ้นสร้างบ่ ตัวได้ทายเฮาตอนนั้นขึ้นสร้างบ่ ไปแล้วไปแล้ว ย่างเอาดีกว่าค่ะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะเด้อเด้อเด้อนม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 เม็ดนมเม็ด
น้องอยู่น้ำผีไปยัง
กันนมเม็ดนมเม็ดตั้งพี่นมเม็ดนมเม็ดตั้งพี่นมเม็ดนมเม็ดอยู่พี่นมเม็ดนมเม็ดอยู่พี่
พี่น้ำน้ำแม่
อยู่พี่อยู่น้ำแม่พี่
อุ้ย
พี่พี่
ตาบ่เหลียวบ่นี่
ทางพี่ทางพี่ จ่าก่อนจ่าก่อนจ่าสวย
ตาจะบ่เหลียวนี่ ตาสวย
จ่าสวยก่อน เสียงหวานหวาน
อันหวาน
เสียงหวาน สำนันตีหวานสุดนั่น
มามา
ไปเพิ่มพลัง ดื่มนม แล้วเดินออกกำลังกาย จะได้สูงสูง โอ้ยว่าสินั่งให้จบคลิปบ่จบตามพี่น้องเอ้ย บ่เคยขี่บัดนี้ปวดขา ปวดหลังกับพองเลยแต่เบิ่งเด้อมือแรงเด้อ มือแรงต้องให้น้องเป้นวดให้ก่อนโอ้โอ้บ่ได้บ่ได้ ปวดหลังมากเลยมันมันกำลึงแหมค่ะมันนั่งแล้วมันต้องเก่งแหม เก่งตัวไว้แหมย่านตก <laughs> บ่เคยขี่ต่างหน่อยเนาะ <laughs> เคยเคยขี่ตาต่างใหญ่เนาะ
มามา เป้เป้ก็บ่ได้
เป๊ะเป๊ะเออเป๊ะเป๊ะยังดังได้กลัวแม่แม่นั่งบ่ได้อะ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 ถือเอานี่ บ่ให้พ่อถือ
มาพี่
ให้พ่อถือให้เออเราเจอใครวะเอาแล้วงานนี้ มันเทิงอีกแท้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วผุนเพิงเวิบเพิงเวิบผุนอ่ะเพิงเวิบเพิงเวิบเพิงเวิบผุนมาตะไซบุผุน สาวอุ้มนะคะสาวอุ้ม เออ เอาละพี่น้องเอ้ย ความบันเทิงกำลังจะเกิด มาแล้วเจสซี่มาตาใสเนาะโอ้ยแลนลัดแล้ว แลนลัดแล้ว <laughs> เบรกเบรกเบรก จงไว้ตะเบรกนะ โอ้ย เสร็จมื้อนี้ลูกสาวข่อยบ่ฮอดไสดอก สงสัยสิโง่ขึ้นน้ำอัน
เดี๋ยวกีตาร์ก้าวเดี๋ยวปวดขาเหรอ
ดีตัว ดีตัวข่อยลงปีปีก่อนบ่สั่นละพาข่อยบินมาหาสาวอุ่มเลย โอ้ มาหนึ่งได้ไปสองค่ะพี่น้อง มากลับบ้านน้ำเขากันมาไปอาดลาดโลดบ่อยู่แล้วพุ่นโอ้ยแซงอีก เบาๆลูกพี่เบาๆค่อยๆโอ้ยไปบ่หอดใส่เลยค่ะโง่ขึ้นแล้วบ่ได้บ่ได้ เฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> มีการห้องอีก
พอดีวอลงข่าวพอดี
ไปแล้วบ่ทาพ่อเต็มเลยบัดนี้ย่างอาดลาดเลย <laughs> โอ้ย ไปบ่ได้ค่ะไปบ่ได้เห็นน้องไปบ่ได้เลยโง่ขึ้นแล้ว <laughs>
มาเว้ยไปรัดหน้า
ลัดหน้าพ่ออูดไว้อีกโอ้ยเนาะ
เฮ้
ตาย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 เอ้ย <laughs> เจ็ดสี่เลยสิส้น
เจ็บสี่นั่งอยู่ข้างล่างนะเด้อ โอ้ โหกันยังไงหรอ โอ้เจ็ดสี่เลยยังไง
ตายเล่นออกแม่ก็ แม่ไข่เล่น อุ้มอุ้มคือบ่หาวปันไหนบัดปีปีคือหาวคักแต่อุ้ม โอ้ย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  อุ้มเพิ่นติดปีไปได้เนาะกับมีตัง พ่นออกก้อนแล้วค่ะออกก้อนน่องแล้วอาดลาดเลย ไปบ่ฮอดใส่เลยโง่ขึ้น โง่กลับขึ้นค่ะโง่กลับขึ้นไปบ่ได้ไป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  อืม อืม อันนี้ก็ติดพี่ป้ายแห้งอันนี้ก็ติดน้องแห้ง
เฮ้ย เฮ้ย
นั่น โอ้เจอผู้บ่าวเจอผู้บ่าว ผู้บ่าวเลยผู้บ่าวเป๊ปซี่ตินี่
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่กับอีหยังนี่
ซี่ครับ คือยัง
พายเป๊ปซี่ พายเป๊ปซี่กับอีหยังค่ะนี่
เบ้นครับ
โอ้พี่เบ้น
ข่าวกาโกดข่าวกัน
พายเป๊ปซี่กับพี่เบ้นนะคะพี่เบ้นพี่เบ้นนะคะ พ่อผู้บ่าว อ่างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ค่ะจ้าที่สวยกันเร็ว
ถอยถอย เสียงด้วย
เสียง
เสียงหวาน
เออ
เสียงด้วย
เออพอต้องได้พอต้องได้ขึ้นขี่ข้อไว้บ่ได้บ่ได้เพราะว่า เดี๋ยวอันสิไปน้ำผู้บ่าว <laughs> เจอกันใหม่ค่ะ